บนโต๊ะอาหารอาการเงียบขรึมของแฝดน้องก็หายไป เหลือแต่เสียงพูดคุยหยอกเย้าทุกคนอย่างสนุกสนาน นี่แหละตัวจริงของเรยาตตัวตนจริงๆที่บางครั้งเรฮานก็แอบอิจฉาไม่น้อย เขาไม่ค่อยได้หัวเราะเท่าใดนักในยามต้องอยู่ในสารบัด ภาระหน้าที่โอบรัดจนบางครั้งชายหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีก็เหนื่อยล้าไปบ้างแต่เขาปฏิเสธไม่ได้เด็ดขาดและไม่คิดจะปฏิเสธด้วย นายมีเรื่องอะไรหรือเรฮาน จะให้ฉันช่วยอะไรก็บอกเรยาตบอกหลังจากรวบช้อนส้อมเข้าหากันดวงตาสีฟ้าใสสบกับดวงตาสีดำนิ่งๆเราถูกขโมยน้ำมันบ่อน้ำมันที่พ่อพบก่อนที่ท่านจะสิ้นแต่ยังไม่ได้ขุดเจาะ เวลานี้เจอมือดีมาขโมยเจาะไปจนแทบไม่เหลือ อืม ทนายบอกว่าไม่เหลือก็แสดงว่าพวกมันลักลอบทำกันมานานแล้วสิ น้ำมันบ่อหนึ่ง กว่าจะหมดก็ใช้เวลานานอยู่นะ ใช่ ฉันว่าคงตั้งแต่ท่านพ่อสิ้น หรือตั้งแต่ตอนที่เราเกิดตอนที่ฉันรู้จากท่านลุงมาลิก ก็เมื่อไม่นานมานี่ พอไปดูก็อย่างที่พูด อีกอย่างภาษีของประชาชนที่ท่านพ่อเรียกเก็บ ก็เพื่อพัฒนาสารบัดจากดินแดนที่เคยแห้งแล้ง กลายเป็นดินแดนที่เปิดการค้าเสรี มีเงินไหลเวียนทำให้ประชาชนของเรามีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้นกว่าคนในแคว้นอื่นของสารมัตริยะ แต่ตั้งแต่ฉันจำความได้แคว้นเราไม่ได้พัฒนามากกว่าเก่าเลย แต่เงินภาษีของประชาชน ที่ควรจะอยู่กับร่อยหรอลงมาก เกิดการฉ้อฉลคดโกงของเสนาบดีหรือเปล่า ตอนนี้กำลังให้ซาบินสืบอยู่ เมื่อห้าปีก่อนมีเสนาบดีหลายคนตบเท้าเรียงแถวกันออกจากสารบัด ฉันว่าบางทีพวกนั้นต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วทำไมพวกเขาถึงออกจากสารบัดล่ะท่านลุงมาริไปทราบเรื่องนี้หรอ ทราบแต่มันเป็นคาบเกี่ยวของอำนาจไงเรยาต ท่านลุงมาลิกกำลังโอนถ่ายอำนาจมาให้ฉันเวลาส่วนใหญ่ท่านจะอยู่กับฉันคอยสั่งสอนชี้แนะ และสารบัดก็เงียบสงบมาเนิ่นนาน ท่านลุงคงวางใจและหละหลวมมากไปหน่อยแต่ฉันไม่โทษท่านหรอกนะ อืม แล้วนายจะทำยังไงต่อไปก็ต้องรอให้ซาบินสืบทราบมาก่อนใช่ไหม ใช่ คิดว่าอีกไม่นานก็รู้ว่าใครทำอะไร ที่แน่ๆเรื่องบ่อน้ำมันกับเรื่องเงินภาษีต้องเกี่ยวข้องกันแน่ เตยาสพยักหน้าเห็นด้วย พวกคนชั่วมันต้องหัวปราดเปรื่องในเรื่องคดโกงเงินภาษีคงไม่มากเท่ากับราคาน้ำมันที่กำลังพุ่งสูงคนที่ไม่ได้อยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนแต่คงความเป็นเชื้อสายของสารบัตย่อมมีความรู้สึกไม่ต่างจากผู้เป็นพี่ชาย แบบนี้ถ้าเรารู้ตัวเมื่อไหร่ ก็จัดการมันให้เหมือนกับที่มันทำกับเรา ยังไงเรื่องมันไม่ใช่เพิ่งเกิด ที่สำคัญพวกมันไม่รู้อยู่ที่ไหนกันหมดแล้ว ถ้าจะให้ไปตามจับคงยากในเมื่อมันไม่ได้อยู่ในบ้านเมืองของเรา ได้สิในเมื่อพวกมันปล้นเราก็ปล้นคืนมา มันมาจากกองโจรเราก็สู้มันแบบกองโจร เรฮานมองหน้าน้องชายที่เสนอความคิดแปลกๆอย่างคุ้นคิด แล้วต้องยอมรับว่าความคิดของเรยาตเข้าท่าใช่หยอ นายหมายความว่า ให้เราซ่องสุมกำลังพลเป็นกองโจรงั้นเหรอแปดน้องเจ้าของในตาสีฟ้าใสมองซ้ายมองขวาเมื่อเห็นป้าอาซาอีและลุงฮารีมไม่ได้อยู่บริเวณนั้น เขาจึงกระซิบบอกเรื่อง top secret จะขนไปให้ยุ่งยากทำไม เรื่องนี้จะมีแค่นายกับฉันบุกคู่ไปใช้วิชาที่ร่ำเรียนมา ทุกขนานไปทวงคืนแต่น้ำมันมันทวงคืนไม่ได้ เราคงต้องเอาของที่มีค่าเพียงพอ กับมูลค่าของน้ำมันกลับมาแทนแต่ แต่อะไร ฉันไม่อยากได้ของที่ไม่ใช่ของเรา เตยาตเข้าใจเรื่องนี้ดีเพราะเขาเองก็ไม่ต้องการมันแต่ที่ต้องการ เพื่ออยากเอาคืนในสิ่งที่พวกมันเอาไป แต่หากได้เป็นสิ่งอื่นก็ดูยังไงก็ไม่ใช่ของเรา คงต้องจัดการส่งต่อให้กับคนที่ต้องการมันไม่ยาก เราก็ส่งต่อให้คนที่ต้องการมันสิ เด็กยากจนที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกเด็กน้อยไร้พ่อแม่ ไม่มีแม้แต่น้ำนมให้ดื่ม พวกเขายังต้องการสิ่งมากมายที่ขาด อืมเป็นความคิดที่ดี ไม่คิดว่าเพลย์บอยอย่างนายจะคิดดีๆแบบนี้ก็เป็นด้วย ชีผู้พี่กระเซ้าทีเล่นทีจริง ความจริงแล้วเรฮานรู้จักน้องชายเป็นอย่างดีเขารู้ข่าวคราวของน้องชายทุกระยะไม่เคยขาด แม้ในเวลาที่สารบัดมีเรื่องยุ่งๆก็ตาม น้องชายฝาแฝดมีนิสัยแตกต่างกับเขายิ่งวันคืนผ่านไปยิ่งเห็นความแตกต่างเขาเงียบขรึมเป็นเสือยิ้มยากจริงจังและดุดันแต่น้องชายขี้เล่นประจบประแจงเก่ง ชอบเอาใจแต่ในเวลาที่คิดจะทำอะไรจริงจัง เลยาตไม่เคยพลาดเลยสักครั้ง แหมพี่ชาย ฉันทำอะไรดีๆได้มากนะ นายเร่งให้ซาบินเอาคำตอบมาให้เร็วที่สุด ถูกต้อง เพราะงานนี้คงต้องตามล่าขบวนการของพวกมันทุกคน หลังจากการทานอาหารร่วมกันและตบท้ายด้วยการวางแผนอย่างแยบยลที่ผ่านพ้นไป ร่างสูงใหญ่เทียบเทียมกันก็เดินตามกันเข้าไปในห้องนอนของตน ทั้งคู่เกิดอาการเหนื่อยขึ้นมาก็ตอนนี้ เพียงแค่หัวแตะหมอนก็หลับสนิท ราวกับไม่ได้นอนพักผ่อนเต็มที่มาเนิ่นนาน เวลาผ่านไปเท่าใดดูได้จากท้องฟ้าที่มืดมิดชีคเลฮานตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการถอนหายใจ ที่ได้หลับเป็นตายในรอบสองปีที่ผ่านมา ร่างสูงสลัดเสื้อผ้าที่อยู่ติดตัวออกจนเปลือยเปล่าแล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำก่อนจะออกมาอีกครั้งในไม่กี่นาทีหลังจากนั้นเขาเปิดตู้เสื้อผ้า หยิบชุดใส่อยู่บ้านสบายๆมาใส่ ชุดในตู้นี้ลุงฮารีมเตรียมไว้สำหรับเขาโดยเฉพาะ ฉะนั้นไม่มีชุดไหนที่เขาใส่ไม่ได้ สุดท้ายชีคหนุ่มก็ออกจากห้องด้วยชุดกางเกงขายาวและเสื้อยืด เจยัสหลานได้โทรกลับไป ที่ เอ ซี โอ ฟิล์มหรือยัง เสียงของป้าอาซาอีถามน้องชาย ได้ให้เท้าใหญ่ๆต้องชะงักเงี่ยหูฟังคำสนทนาอย่างตั้งใจ ยังครับป้า ช่วงนี้เรฮานมีปัญหา ผมอยากช่วยเขาก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน แต่มันเป็นความฝันของหลานนี่นา ไม่เป็นไรครับ พี่ชายต้องมาก่อน เลยัส แฝดพี่ตัดสินใจเดินเข้าไปร่วมวงสนทนา เรื่องนี้เห็นทีเขาจะทำเป็นมองไม่เห็นไม่ได้ อะไรที่เป็นความฝันของน้อง เขาต้องมีส่วนช่วยให้ฝันนั้นเป็นจริง ตื่นแล้วเหรอ งั้นพี่น้องคุยกันไปก่อนนะ ป้าจะขึ้นไปนอนแล้ว คนแก่นอนดึกมากๆ ไม่ดี ลับหลังป้าอาอีซา เลฮานสังเกตเห็นท่าทางของน้อง ที่คล้ายจะสนใจแต่จอทีวี มากกว่าสิ่งอื่นใด ร่างสูง สุดโต่งนั่งบนโซฟาตัวเดียวกัน ยกปลายเท้าขึ้นมาวางบนโต๊ะเล็ก แล้วเอนหลังพิงสบายๆ นายมีอะไรจะบอกฉันไหม เมื่อปล่อยให้เวลาผ่านไปเงียบๆหลายนาที ชีคแฝดผู้พี่ก็เอ่ยเอื้อน เรยาสลุกพรวด เดินอาดอาดไปหยิบบารากุสีน้ำเงิน เสียบสายและใส่ถ่านแห้งจุดไฟจนได้ที่ ไม่นานกลิ่นเมนทอลเย็นๆก็ลอยมา ความเย็นจากเมนทอลทำให้เขารู้สึกสดชื่นขึ้นมา เอาหน่อยไหม เลฮานไม่ตอบ แต่คว้าสาย ยัดปลายเข้าปากและอัดควันเย็นๆเข้าปอดตามน้อง ความฝันของนายคือการเป็นนักแสดงและนักร้องสินะ ใช่ นายก็รู้นี่ แต่จะถามทำไม ท่านแม่และท่านลุงมาริกต้องคัดค้านแน่ ฉันรู้ แต่ในเมื่อส่งฉันออกมาอยู่แบบนี้ ฉันควรมีสิทธิ์ทำอะไรตามใจตัวเองบ้าง ท่านแม่เป็นห่วงนายมากนะ ถึงได้ดูเจ้ากี้เจ้าการไปบ้าง ฉันอยากให้นายลดทิฐิที่มีต่อท่านแม่บ้าง นายไม่รู้หรอกว่า หัวอกของคนเป็นแม่น่ะ รักลูกและห่วงลูกมากแค่ไหน ยิ่งคนไกล ยิ่งต้องห่วง เลยะสะบัดหน้าไป ส่งสายตาวาวโรจน์ให้พี่ชาย แล้วคว้างค้อนใหญ่ใส่เรฮาน ชีคา ฮาริมานะหรอ จะเป็นห่วงเขา แม่น่าจะดีใจที่เขาอยู่เสียห่างไกลแบบนี้มากกว่า คำพูดคล้ายจะปลอบโยนของพี่ชาย ไม่ได้ทำให้เขาดีใจสักนิด การเกิดมาเป็นน้องฝาแฝด เป็นความดีใจแสนประหลาด ที่ได้พี่ชายหน้าตาเหมือนกันราวกับแกะ และเกิดก่อนเพียงสองนาที แต่สำหรับแม่ มันคงเป็นความเสียใจที่ให้กำเนิดลูกแฝด เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเป็นลูกที่แม่รัก เพราะการคลอดลูกแฝดคนหลังเกือบทำให้แม่หมดลมหายใจ เรยัต ถ้านายอยากเป็นดาราตามที่นายชื่นชอบ ฉันก็คงห้ามนายไม่ได้ และขออวยพรให้นายทำความฝันที่สำเร็จ ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก เรื่องอะไรก็ไม่สำคัญ เท่าเรื่องที่นายกำลังเผชิญอยู่ เราเป็นแฝดกัน มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันสิ แต่นาย ชีคผู้พี่ อยากให้น้องทำตามความฝันของตน เพราะเรยะมีบาดแผลทางใจมากมายพอแล้ว ไม่ไม่ นายอย่าทำท่าเห็นอกเห็นใจฉันแบบนั้น เรฮาน ฉันไม่อยากเป็นคนที่ถูกมองว่าน่าสงสาร คิดมาก นายมันไม่ได้น่าสงสารเลยสักนิด ผู้ชายที่มีผู้หญิงเป็นเข็มขัด รัดรอบเอวนี่น่ะ น่าสงสาร อย่าใช้ผู้หญิงฟุ่มเฟือยมาก เดี๋ยวทรัพยากรอันงดงาม จะหมดโลก เพราะนายซะก่อน เรฮาน ตั้งใจจะพูดให้คลายความตึงเครียด และมันก็ได้ผล เมื่อน้องชายฝาแฝดหัวเราะรั่น แถมยังสะกิดพี่ชาย แล้วเอนตัวไปกระซิบกระซาบ ทั้งที่ไม่มีความจำเป็นเลยสักนิด เวลานี้มีแค่พี่น้องฝาแฝด ไม่มีใครอื่น แม้กระทั่งลุงกับป้าที่น่ารัก พูดแล้วก็อยาก ไปไหม ไปเที่ยวกัน ไม่ละ แฝดพี่สั่นหัว จะให้ไปปรากฏตัวต่อหน้าคนอื่นพร้อมกัน ทั้งคู่คงไม่เหมาะ หากรู้ถึงหูมารดา คนที่ต้องหูชา คงหนีไม่พ้นเรฮาน เพราะอยู่ใกล้แม่ที่สุด เฮ้ย ทำตัวเป็นลูกแหง่ไปได้ หรือนายหมดสมรรถภาพทางเพศไปแล้ว ท่านชีคเรฮาน ไม่จริงเลยสักนิด เรยาตก็แค่พูดเล่น แต่รู้เหตุผลที่พี่ชายปฏิเสธดี นี่ล่ะ คือความอึดอัดของเขา พอคิดจะทำอะไรร่วมกันหน่อย ก็ต้องคิดหนัก และคิดให้รอบคอบ ก็เพราะความเป็นฝาแฝดที่มีไม่กี่คนที่รู้ นายก็รู้ว่าเพราะอะไร เรื่องนั้นผู้หญิงในฮาเร็มมีเกลื่อน ฉันเองก็ไม่เคยอดอยาก เฮ้อ ดีนะเป็นชีคเนี่ย ไม่ต้องสรรหาให้ยุ่งยากอยากได้อะไรเมื่อไหร่ ถึงวัยก็มีคนเอามาประเคนถึงที่ กลับไปอยู่กับฉันกับท่านแม่สิ ตอนนี้พวกเราโตขึ้น จนไม่มีใครทำอะไรได้ ถ้าเราอยู่ร่วมกันก็ยิ่งไม่มีใครทำอะไรได้ ฉันเชื่อว่าท่านแม่ต้องคิดแบบนั้น เลฮานออกความเห็นจริงจังคำพูดของเขาไม่ต่างจากความจริงเลยสักนิด ชีคาฮาริมา ยังถามถึงลูกชายคนเล็กตลอดเขารู้ว่าแม่หวังว่าสักวันจะได้อยู่ร่วมกันพร้อมหน้าแม่ลูกเรยาลุกขึ้นเก็บข้าวของตัดความคิดชักชวนของพี่ชายเงียบๆการกลับไปสารบัดในเวลานี้ดูเหมือนจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ชายหนุ่มจะทำ เวลานี้เขายังอยากทำตามใจตัวเองและการได้อยู่กับลุงกับป้าก็เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด อยู่กับคนที่เขารักก็ยังดีกว่ากลับไปอยู่กับคนที่ไม่แน่ใจว่ารักหรือเปล่าแล้วเขาก็ไม่ชินกับการอยู่ในกรอบระเบียบที่ถูกกำหนดไว้ง่วงแล้วไปนอนดีกว่า พรุ่งนี้ตื่นมา จะติดต่อกลับไปที่ เอ ซี โอ Film เผื่อว่าฉันจะได้เป็นดารานักร้องสมใจ ส่วนนายติดต่อซาบินแล้วก็ถามเรื่องที่ตาม ยิ่งรู้เร็ว ก็ยิ่งจัดการได้เร็ว ฝันดีนะพี่ชาย แฝดน้องกอดแฝดพี่พร้อมกับตบหลังเบาๆทำอย่างกับจะจากกันไปไกลอย่างนั้น ก่อนจะยักคิ้วหลิ่วตาอย่างคนขี้เล่นให้พี่ชายที่หน้านิ่งและซอยเท้าขึ้นห้องนอนที่เพิ่งจากมาไม่กี่ชั่วโมงสำหรับเรยาตการนอนเป็นเรื่องสำคัญมากหัวถึงหมอนเป็นต้องหลับได้ตลอดแต่สำหรับเรฮานตอนนี้เขายังไม่ง่วงยังนั่งดูทีวีเรื่อยๆกว่าจะง่วงก็เข้าวันใหม่ไปแล้ว เช้าวันใหม่ เรฮานตื่นมาก็ไม่พบเรยาตแล้วลุงฮาลิมบอกว่าน้องชายฝาแฝดของเขาออกไปเซ็นสัญญากับ เอ ซี โอ ฟิล์มตั้งแต่เช้าในที่สุดความฝันของเรยาตก็เป็นจริงสินะแล้วแบบนี้เขาจะทำลายความฝันที่กำลังเป็นจริงของน้องชายได้ยังไงเมื่อคิดถึงแฝดน้องแล้วประพันธ์คิดถึงองครักษ์คนสนิทปานิซาบินติดตามเรื่องนั้นไปถึงไหนแล้วนะร่างสูงใหญ่สง่าหยิบโทรศัพท์มือถือผ่านดาวเทียมขึ้นมาจัดการกางเสาสัญญาณออกวิธีนี้เป็นการติดต่อของชาวทะเลทรายในยุคไฮเทคและมันก็มีความสะดวกรวดเร็วจากการได้ข่าวสารจากคนไกล โทรศัพท์ในมือเป็นตัวที่ทำให้รู้ความเคลื่อนไหวของน้องชายไม่ว่าชีคหนุ่มผู้พี่จะอยู่ในถิ่นกันดารแค่ไหนก็ตามขอรับท่านชีค เสียงห้าวของซาบินตอบกลับมา เป็นยังไงบ้าง มีข่าวคืบหน้าอะไรไหม ตอนนี้ทราบว่าเสนาบดีที่เนรเทศตัวเองออกไปจากสารบัดสามคน เป็นผู้ลงมือทำทุกอย่าง อีกสี่คนข้ากำลังตามสืบอยู่ ดีมาก เจ้ารีบสืบต่อไป แล้วตอนนี้พวกมันทั้งสามคนอยู่ที่ไหน อยู่ที่ประเทศไทยคนหนึ่งขอรับ อีกสองคนเป็นพี่น้องกัน อยู่ด้วยกันที่อิตาลีขอรับ พวกมันคงใช้ชีวิตแบบเกษมสำราญเลยสินะ ป่านนี้คงร่ำรวยเป็นเศรษฐีรอกระมัง ขอรับ เท่าที่รู้ทุกคนมีอำนาจบารมีมากกว่าอยู่ที่สารบัญลิบลับ คงเพราะการฉ้อฉลและการเอาทรัพยากรน้ำมันไปแปรรูปสร้างรายได้มหาศาล เจ้ารีบหาข่าวที่เหลือให้ข้า ข้าจะจัดการกับพวกมันแบบเดียวกับที่พวกมันทำกับเรา ซาบีนไม่ซักถามอะไร เพราะไม่มีนิสัยสอดรู้สอดเห็น ชีคหนุ่มจะทำอะไรก็มีสิทธิ์ทุกอย่าง แต่ไม่มีใครสามารถขัดขวางได้แน่นอน เรฮานวางสายแล้วก็เดินไปที่สระว่ายน้ำ ก่อนสะบัดเสื้อผ้าออกจากร่างกาย เหลือเพียงกางเกงชั้นใน ที่ไม่เห็นความจำเป็นว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงว่ายน้ำ ก่อนจะลงไปในสระน้ำในบ้านของตน ร่างสูงแหวกว่ายไปมา ราวกับฉลามหนุ่ม ดูงดงาม และผ่อนคลาย ยังเห็นไม่ได้ง่ายๆ และชีคหนุ่มก็หวังจะให้ร่างกายได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วนอย่างเต็มที่ เขาจึงแหวกว่ายอยู่ในสายน้ำนานนับชั่วโมง จบจนป้า อาอีซา มาเรียกให้ไปทานข้าวเช้านั่นแหละ ชีคหนุ่มจึงต้องขึ้นจากสระว่ายน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้า และร่วมวงรับประทานอาหารเช้าพร้อมกับลุงกับป้า